วันนี้เราจะมาทำอ่า ถังน้ำมันแล้วก็รถแมคโครนะ อันนี้ไว้สำหรับเติมนะ อ่าเดี๋ยว อ้าวฝาหาย แล้วคนฝาถังน้ำมันหายอ้าวอยู่นี่ นี่นะทุกคน เรียงๆนะ แล้วก็เราจะใส่ไปที่ถังน้ำมันนะ นี่ DIY ขึ้นมาเองนะนี่ถังน้ำมัน มันเปิดได้นะ
เซลฟี่อีกแล้ว แน่นอนเหรอ
แล้วก็ลงฮะ เนี่ยแมคโครโคตรโคตรโคตรโหดอ่ะ
หันไปเบิ่งทางสาบก็จะหำหนังเบิ่งแบบกู
โอเคฮะ นี่เป็นอ่านี่มันจะเป็นสายมันนะอ่ะที่จริงมันเป็นสาย หูฟัง แล้วก็นี่นะ มันเป็นไม้จิ้มฟันนะแล้วก็ผมไปมัดใส่ แล้วผมก็เจาะรูเวลาดึงนะมันก็จะอยู่อย่างนี้นี่ อ่าส่วนเวลาสมมติว่าเราเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บใช่ไหม อ่านี่ผมปิดไว้ก่อนอันนี้ผมสมมติว่า มันปิดอยู่นะ ที่จริงมันเปิดไม่ได้นะถ้าผมทำไม่เติม นี่ฮะเวลาเก็บนะนี่เหมือนทุกคนเห็นรูไหม อ่าผมไปเสียเข้าไปเลย แค่นี้ฮะมันก็เสร็จแล้วนะไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเลย โอเคส่วนน้องจะมัดความ นี่ผมเจาะรูนะฮะสองรู แล้วก็ผมจะใส่กับ หลังที่มันนะ นี่ผมใส่แล้วเล็กรูหนึ่งผม อันนี้วิธีของผมอยู่นะ โอเค นี่ฮะเสร็จแล้วเสร็จก็บ้า เออโอเค เดี๋ยวเราจะต้องเจาะ รูด้วยนะนะนะ โอเค
ไม่จอดแม่มันขับมันมืดไปแนวเห็นงัว
แล้ว ก็
ยังไง
เอาห้ำเอาเพิ่ม
จื้อ โอเคฮะ
ไอคลิปเนี่ย
เออนะ อ่า โอเคฮะ ไม่ได้ทำนานเลยนะ เนี่ยเราจะหล่นนะเดี๋ยวหล่นให้ดูเลย
มันขับรถเร็วขนาดไหน เร็วแบบร้อยสี่สิบแล้วอยู่ๆมันมีเสียงแตรบีบมา หนูเนี่ย
นี่ฮะให้หลอนเป็นอย่างนี้ โอ้ระวังร้อนด้วยนะทุกคน ดีนะมันแบบมันติดแล้วมันหลุดง่ายนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยแค่นี้เลย แล้วก็เราก็จะใส่ไปในรูนี้นะเพราะว่าถ้าเราไปลนทางในนั้นอะมันไม่ได้ คือมันได้นะแต่ว่า ด้วยความที่มันช่องเล็กแล้วก็ผมกลัวว่ามันจะไหม้เทปนะ มันจะโดนเทป อืมแค่นั้น นะฮะโอเค อีกอันหนึ่งก็นี่เลยนะฮะ นี่แล้วก็ทำ อันไหนก็ได้ไว้นะนี่เจาะรูไว้นะนี่
สิบสามกุมภาพันธ์นี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus เธอต้องการอะไรกันแน่
นี่ให้อย่างนี้เลย
ก็รอดูต่อไป
ไม่ค่อยเห็นนะกล้องไม่ค่อยชัด
ดาวมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบเท่านี้ละค่ะ
โอเค
เวทัศน์ทำลับ
แป๊บเดียวก็แห้งแล้วทุกคนไม่ต้องไปกลัวนะ สักประมาณ ยี่สิบวิก็แห้งแล้ว มั้ง เดี๋ยวนั่งไว้นะอันนี้เดี๋ยวจับไปดูเลย นี่จับได้แล้ว มันจะแข็งด้วยนะ ใส่ไปในตูดมันเลยท่านนี่ เดี๋ยวเข้าไปด้านล่างเลยเราจะไม่ใช้เทปติดนะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันทำไม
ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่าห้าเท่าทันที
อ่ะนี่
ประกายเหมือน
เฮ้ยเหมือนตาเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันมีแสงอ่ะเออเหมือนเราไม่ได้ใส่หลอด แล้วถ้าสมมติว่าเราหลอดออกอ่ะ เอาหลอดออกดูสิ มันก็เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวทำต่อเลยนะ เราใส่ตรงตูเอ้ยไม่ใช่ตู นี่ตรงนี้เลย นี่ เตรียมก็ใส่เลย
มอคโคนาและเอสเปรสโซ่
นี่นะเจาะเข้ามาแล้วทีนี้เราก็จะ ทำให้มันแน่นนะ แล้วก็ใช้กระดาษนี่เป็นตัวรองนะ เพราะว่า มันล้นไม่ได้นะฮะใช่ รูมันใหญ่เกินไปนะ
สนับสนุนโดย แม็กกี้
ร
สดี
รสดีของแซ่บ กินกับมะม่วงแซ่บดีเด้อ
ทำไมบ้านเงียบจัง
ทำไมมันเจาะไม่ได้เลยอ่าแล้วก่อน
คุณนายไปเที่ยวต่างจังหวัด
อันนี้เจาะก็ได้นี่เจาะแค่นี้พอ
งานกันงกงกงกนี่อะไรฮะ หาเงินไปวันๆอ้าว
อ๋อ
เขาเป็นลูกสาวของใครละจ๊ะ
ใส่มามึงว่าไปเลี้ยงว่ามึงกู
เนี่ยเขาจะไม่อยู่เท่าไหร่หรอก
ฮะ
นี่ก็
ใส่มามึงไปเลี้ยงวัว
ยังไม่กลับบ้านเลยป้าใช่ไหม
มาเลี้ยงงัวไปได้
คุณรักยังไม่กลับค่ะ ว่าแล้วว่าอยู่นะ
แล้วเราทีนี้ก็ลนเลยลนตามสบายเลย
ที่อยู่ได้ทุกคืน ไม่เห็นแก่ชื่อเสียงหน้าตาวงตระกูลบ้างเลย ก็เขาน่ะมันลูกรักนะคะคุณพี่ มันไม่เหมือนคุณเอกคุณโทสามีของพวกเราได้เลยนะคะ ทำงานแทบตายนะคะต้องมาอยู่บ้านข้างนอกแต่เนี่ยทำมาหากินก็ไม่ทำ
นี่ฮะเดี๋ยวตัดออกเลย ยาวเกินปึ๊บ ลนเลยเดี๋ยวลนให้ดูด้วย ลนไงอะไรนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นก็ขอไปฮะมันไม่เห็น
ลูนาไม่ข่าวว่า
มันไปสองอันเลย
สนุกไหมลูก ค่ะคุณป้า ไม่น่าถามนะคะคุณพี่ไปเที่ยวนะคะที่ทำงานงกเหมือนพี่น้องคนอื่นนี่ เออแล้ว นี่คุณป้ามารอกับคุณตากันเหรอคะ จ้ะ
โอเคเสร็จแล้ว แค่นี้ฮะนี่ ไม่รู้แล้วฮะที่จริงเอาเทปก็ได้นะ แต่ทำดีๆไม่ชอบ เออ ทำดีๆมันไม่ชอบ เอามาเดี๋ยวติดเทปเสริมเลย
เนี่ย
จุ๊บ อะ
มันจะพูดว่าเขาเป็นคนขี่
เอ อ โอเค
เขาเห็นทำบ่
จุ๊บ ใส่แล้ว โอเคเอาลงมาเลย มันพังแล้วนะทุกคน โอเคฮะ
บีบได้แต่ประตูรั้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
โอเคเราใส่เลยนะ
ค่ะค่ะกำลังตั้งโต๊ะอาหารให้คุณท่านอยู่นะคะ คุณรัศมีมีอะไรคะ ก็ต้องมีสิ ไม่มีจะเรียกทำไมฮะ นี่ เดี๋ยวเอาอาหารไปเสิร์ฟข้างบนห้องนะ
นี่ฮะเราไม่ได้ปกติเลย
นอนทั้งวัน แล้วก็ห้าม
รูดรูดมา
เข้าใจเปล่า
มันใหญ่ไป
ไม่ต้อง
เอาโอเค
ฉันเดินเอง
ทอดไข่อยู่งั้นเดี๋ยวบอกว่า
นี่ไปรูดแบบนี้แล้วก็เอาไม้ใส่เข้าไปเลยฮะแล้วทีนี้ก็รูดเลยฮะ อ่ารูดเลย เออรูดเลยปึ๊บ
งานไกลไป
อ้าว
ข้าวเฮ็ดข้าวแล้วข้าวเก็บของเด้อ
โอเคได้แล้วทุกคน
สวนก็บ่ได้โหดอยู่ค่ำแห้งเลย
จึ๊บ
อายทำไมคะ
เฮ้ยใส่บนรถได้เนี่ยเฮ้ย
รักจะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของรัก
เฮ้ย โคตรเก่ง
คำสั่งสอน
โคตรเก่ง
ไปสอนหลานสาวคนโปรด
โคตรเก่ง
แม่ค่ะแม่
สุดจะพูดอะไรก็ลืมแล้ว
ดิฉันสอบรับไปสมัครของนางแล้วค่ะ
เฮ็ดแล้วล่ะหดสวนมันค่ำมันแดดมันเหี่ยวบักเขือนั่นพวกที่เป็นหมากแล้วนี่
ใครบอกว่าฉันอยากดู โน้น คนโน้นที่อยากดูโน้นไม่ใช่ฉัน ไป หลีกไป
ไม่ต้องไปฟังลูก ไอ้นั่นน่ะเล่ามันพูด ไม่ใช่คนพูด หนูไปอาบน้ำอาบท่าดีกว่านะลูกนะ เราเดี๋ยวมาหาตา
โอเคทีนี้ก็ติดแล้วฮะปิดไปเลย
ตามีของขวัญจะให้
เพราะว่าถังน้ำมันนี่
ค่ะคุณตา
ไม่มีวันหมด เออไม่มีวันหมดเออ พูดแค่นั้นแหละไม่มีวันหมดฮะ เออ ถังถังน้ำมันคุณภาพดีนะคุณ
มีแม่
น้ำมันไม่มีวันหมดนะ
หรือไม่มีแม่
นี่มันผู้ชายคนนั้นที่ช่วยฉันค้นหาแกแน่ใจเหรอ แล้วผู้ชายคนข้างๆใครอ่ะ
โอเคฮะแค่นี้ฮะเสร็จแล้ว
มาพร้อม Wi-Fi เจ็ด เทคโนโลยีใหม่สุดในโลก
ทีนี้ก็ประกอบกลับมาเดิมฮะ
ลื่นสุดดูคอนเทนต์ไม่สะดุดเชื่อมความสนุก
โอเค
กีฬา ทรูออนไลน์เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกัน เอ็ดธันวาคมนี้
ใหม่นีเวีย ซี แอนด์ เอ เอช เอ จัดการผิวหยาบกร้านเผยผิวดูเนียนนุ่ม มีสามสารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวดูใสเนียนนุ่มในเจ็ดวัน ใหม่นีเวีย ซี แอนด์ เอ เอช เอ นีเวีย is for skin ทำจิ้มจุ่มกันดีกว่า ใส่ซอสหอยนางรมตามแม่ครัวซะหน่อย น้ำซุปจะได้เข้มข้น แล้วกินกับน้ำจิ้มแจ่วผสมซอสหอย จิ้มหมูก็ได้ จิ้มปลาก็ได้
จิ้มกุ้งอร่อยมากบอย ดื่มเคียงข้างวันดีๆของคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
โอเค
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว แล้วคนอื่นจะเห็นเสน่ห์ที่ไม่เคยสัมผัส เหมือนซุปเปอร์กาแฟ three in one คงความหอมคงความอร่อยเฉพาะตัว ดื่มเลยมั่นๆซุปเปอร์
นี่นะครับผมนี่
ยาสีฟันที่รู้สึกฟันอะใช้แป๊บๆก็หมดใช้ทุไทยช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดี
แล้วใส่กับ รถไทยเลนไอะไรเรื่อยๆนะ ล้อเดียวนะอ่า DIY เองดูเป็นล้อนะนี่
หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟัน
โอเค
ระยะต้องเทพไทยค่ะ
เพิ่มความ ให้มันแข็งแรงครับมันจะไม่ได้งอ
วัน
ตรงนี้ก็เหมือนกัน ด้านล่างก็เหมือนกันนะฮะโอเค การใส่นะไม่ได้ไม่ใช่แบบ เอาเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้นะไม่ใช่แบบใส่รูนะเพราะว่า ใช่ได้เออมันจะได้ ง่ายๆ เดี๋ยวทุกคนเสร็จแล้วนะฮะ นี่นะ อ่าโอเค เดี๋ยวให้ดูวิธีการอ่าขึ้นรถของเขานะ อืม อื
เก็บของกินไปทอดปลาบ้างเมื่อ
ม อืม อืม ปูด อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เพลงพยัคฆ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสิบเก้านาฬิกาดูทีวีกด
เราต่อมานิดนึงนะต่อมา อ่าโอเค
สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม
อื
plus หน้าตาท่าทางติดชื่อเป็นเองแกคิด
ม สมมุตินี่เป็นพื้นนะทุกคน
ลูกค้าประจำเลย ถ้างั้นเรามาพิสูจน์ให้มันสุดๆกันเลยดีกว่า
อื
ฉันจะจัดอีเวนต์แข่งแย่งลูกค้ากันไปเลย
ม อื ม
จอนจอนเฝ้าหดสวนจอน
อื ม เดี๋ยวมาดูตอนลงแล้วก็เติมน้ำมันฮะ
ทั้งที่อีพีที่ฉลาดต้องแกล้งโง่ให้เป็น
โอเค มาอืม
ที่สรุปว่าเราจะไป
อืม อื
เกมรักทรยศ
ม
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อื
เวลายี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ม อื
ดูทีวีกดสามสิบสาม
ม อืม
ดูมือถือกดสาม plus
อื
ผมชี้ฟูเวอร์
ม
กลัวผมเหอะ
อื
ไม่ต้องห่วง ขวดนี้ช่วยได้
ม
ดีนะที่ต้องใช้ Rejoice ทรี
อื
in วัน ช่วยฟื้นบำรุงผมให้หอมและนุ่มลื่น
ม
ช่วยฟื้นบำรุงผมโคนจรดปลาย Rejoice ทรี in วัน
ถอดพ่วงมานะทุกคน ติ๊ดติ๊ดติ๊ด โอเคฮะเดี๋ยวเราก็เราก็จะถอดนะปึ๊บ
เฮเซลนัทหอม
เปิดออกมาเลยนะแล้วก็จะมี ฝาถังน้ำมันเปิดออกมาเลยแล้วก็เติมฮะ สายมาเลยสายสายน้ำมันฮะ
เก็บของขึ้นรถนะค่ะ
ตึ๊บแค่นี้ฮะแล้วก็เติมไป รอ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  เต็มแล้ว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 
น้ำมันมัน
เต็มไวเกิน โอเค จิ๊บ
แล้วจะติดไปไหนนี่วันอังคาร
ใส่เข้าไปล็อกเหมือนเดิมฮะ เอ้ยทำไมมันถึงห้านาทีไปยังอะ เนี่ย มันเพียงแค่นี้ฮะ แต่ว่ารถดำนี่ ทุกคนก็น่าจะเห็นบ่อยแล้วนะ ก็เลยเอาพวกนี้มาให้ดูนะ ก็คลิปนี้ขอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย